ย พ่อนาค ก่อนที่พ่อนาคจะเกิดนั้นแม่ของเจ้าลำบาก จัง
ได้ไหม โอ้โหรอดมึงรอดไปนะมึงรอดไปนะนี่เดี๋ยวมึงเจอกูนี่นี่มันเจอกูนี่
นาคจ้าพ่อนาคจ้าจงบรรพชาเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับบิดามา
ได้ไหม เดี๋ยวมึงเจอกูนี่เดี๋ยวมึงเจอกูจริงๆอีกเรื่องมึงเจอกู
ให้กับบิดาและมารดาอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา
อ้าว พ่อ เลย
แบบนี้เป็นไรเปล่า
โอ้โห หนักกว่าชาติอีกลูก พ่ออยากเลิกเป็นหมอ
ไม่ได้ ถ้าพ่อไม่เป็นหมอแล้วใครจะรักษาเรา
คนละหมอลูก น่าทำไรอ่ะ
แมงวันครับ
แมงวัน ตัวใหญ่อะเซ่
โอ้โห ตบขนาดนี้
มาดูสิลิลลี่ ลองดูสิมีไหมอย่าไปมีเรื่องนะ
มีไหม เออทำไมวันนี้เป็นเรื่อง เอาออกมาดูดิ นี่ไง กินน้ำเลย
เดี๋ยวนานจัง
หนูถ้าไปส่งให้พ่อไม่รู้จะต่อไงไง
พ่อกลัวอยู่ลูก พ่อนาคเอ้ย
พ่อนาครู้ไหมว่าแม่ของพ่อนาคต้องลำบากสักเพียงไหน เมื่อ
โอ้โห
ไงอ่ะ
ไงอ่ะ
เขาเป็นนาคมึงไม่ได้บวชกับเขา
นาคมาแซงหมอตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้จริงๆครับหมอ
ใจเย็นตั้งสติสิ
ขอโทษครับหมอ
นาคก็น่าจะรู้ว่าอีเหี้ยเขามือหนัก
ชื่อลิลลี่ไม่ใช่เหรอ
ลิลลี่ ใจเย็นนะ
จริงๆชื่อลิลลี่
ชื่อเล่นอ่ะ
จุ้ง
ฉันครอบ
พ่อหมอคอก
คอกจุง อันนี้ ลูกเจี๊ยบ ลูกชายฉันลูกชื่อลูกเจี๊ยบ
ลูกชาย
ยังไม่โตไงโต
มันคล้องกับแม่มันจุงเจี๊ยบ ฉันคอก
แล้วโตไปหนูจะเป็นไก่
คอกใช่แต่ถ้ามันโตมาจะเปลี่ยนชื่อให้คล้องกับพ่อกับแม่
ชื่ออะไร
จอก
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย แล้วเรียกไงอ่ะ อ้าวพ่อไป พ่ออย่าว่าหนูว่าเหงาจังเลยพ่อหาอะไรให้หนู
พ่อนา
ไหมพ่อเล่นอะไรให้หนูไหม พ่อหาของเล่นให้หนูไหมล่ะพ่อจ๋าของเล่นให้หนูไหม
จงตั้งจิตตั้งใจบรรพชา ว่าลูกจ๋าอย่าอ่อนให้พ่อทำงานก่อนนะลูกเอ้ย
ของเล่นของ
พ่อนาจ๋า อย่าดื้อไปเลยลูกอย่าอ่อน
ของเล่นหนูของเล่นหนูของเล่น
เล่นรถไปก่อนนะลูกจ๋า นาเอ้ย
ดูมันประชาด้วย
อย่าอาวรณ์ไปเลยในครั้งนี้ จงตั้งจิตตั้งใจบวชให้ดีๆ วันนี้แล้วนะ จะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่ในบวร ของพระพุทธศาสนา พร้อมแล้วลงจาน อุ้ยหลบใหญ่เลยหลบใหญ่เลย
เดี๋ยวโดนหน้า
อะไรมึงเนี่ย
นะ
มึงไม่ดูลูกอ่ะ
ไปลูกไปก็ปล่อยลูกไปเจ๊
มึงมันดื้ออย่างเงี้ยมึงก็ดูมันหน่อยเด้
ใครดื้อมันดื้อกูไม่ดื้อกูยังเฉย
มึงก็ดูแลมันหน่อยดิ
ทำไมลูกคนเดียวมึงให้ทำไม่ได้มึงอะไร
นี่มึงเอายังไงเนี่ย มึงเลิกกูเลยอีจุง
เอามึงเลิกกูได้ไอ้คอไอ้ตัดลงไปกูเหรอ
เฮ้ย
ไปลูกกลับบ้านไปมันจะไปอยู่บ้านลูกกลับ
เฮ้ยทำไมพ่อไม่ไปทางนั้นจะได้ลื่นถาบ
กลับลูก กลับไป กูแม่มึงไม่ใช่พ่อ
ไงเล่า
มึงยังไงอะ
แล้วมึงจะพาลูกไปไหนเนี่ย
ทำไมมันเป็นภาระมึงมากเลยเหรอแค่เด็กคนเดียวเนี่ย
มันไม่ได้เป็นภาระก็ช่วยมันดูหน่อย
มึงกับกูเลิกกันไปเลยไป
มึงยังไงเนี่ย
มึงเลิกกูไหม
กูรักมึงไม่ได้หรอกกูรักมึงจุง พี่รักจุง
พ่อหนูขยับให้เหรอ ขยับไปแล้ว
รักจุง จุงรักคอกไหม
เลิกกันไหม
คอกรักจุง
เดี๋ยวจะกลับมาดีกันได้ไหม เท่านั้นแหละ
อย่าดื้อพรุ่งนี้เธอต้องขายข้าวต่อ ไปเจี๊ยบลูก
เฮ้ย นี่ตรงนี้ หนักๆเลย เดี๋ยวต้องมีคน
จุง
ครับ
แหล่ให้ครอบหน่อยดิ
ได้ค่ะ
แหล่ให้ครอบหน่อย อ่ะแล้วน่าขึ้นแหล่ให้เมียหมอหน่อย
ต้องตลกไปเรื่อยแน่คอยดู
น้ำเอ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย แล้วหน้าคณะอะไรฮะเนี่ย
เป็นคณะปี่พาทย์โรงเรียนครับ
โอ้เด็กฝึกหัด
ใช่
ถึงว่าไม่มีฝีมือเลย ตีไปใส่หัวไปอะไรวะ เฮ้ยเอาดีๆดิลูกสองดิ เออ
เปิดไมค์
ไม่ใช่ไวโอเลต
โอ้
โอ้ย ผายตีไงให้เมียกูละหมาดเนี่ย มึงอะไรวะ แม่งไม่รู้เรื่องกูเอง มึงไประนาดได้ไงหายตีไม่รู้เรื่อง
พี่ตีดิพี่ตี
เดี๋ยวพี่ตีไม่ได้มาอยู่พี่แอน
น่ะ คนละตีค่ะ
เออเดี๋ยวพี่ตีเองจุงลองนะ
ขาเข้า
5 4 3 2
โอ้ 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 อะไรของมัน
ไม่มีใครรำคาญเลยเหรอ
แสดงว่าจะพางานนี้ชอบสิ ไม่มีใครขัดเลย